สวัสดีครับ วันนี้เรามาวิ่งกันนะครับผมวิ่งตอนเช้าวันเสาร์นะครับ วิ่งคลายกรดกันนะครับ บรรยากาศตอนเช้าก็ดีมากเลยนะครับ มีหมอกนิดๆแล้วก็มีนกนะครับผม ผมมาวิ่งที่ขอบสระทุกเช้านะครับ ทุกเช้าวันเสาร์นะครับผมเพื่อคลายกรดแล้วก็ทำให้ร่างกายเราพร้อมสำหรับการวิ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นลองรันนะครับ วิ่งตอนเย็น 30 กิโล แต่ตอนเช้าก็ผมก็จะมาวิ่งคลายกรดนะครับ เพื่อให้ทำให้ร่างกายเตรียมพร้อมเสมอนะครับผมสำหรับผมก็ <coughs> ฝากไว้นะครับ ก่อนที่จะออกกำลังกายก็ให้ทุกคนวอร์มร่างกายก่อนนะครับ 5-10 นาทีนะครับ ก่อนที่จะวิ่งทุกครั้งนะครับ เพื่อทำให้ร่างกายเราพร้อมสำหรับการวิ่งนะครับผม เพจนี้ก็เป็นเพจใหม่นะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยครับ เพจวิ่งเพื่อหัวใจนะครับ Run for Heart นะครับผม เราไม่ได้วิ่งเพื่อใครนะครับ เราวิ่งเพื่อหัวใจเราเองนะครับทำให้เราหัวใจเราแข็งแรงนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปวิ่งแล้วนะครับ <coughs> ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันอีกนะครับผมสวัสดีครับ